สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม PetVac สามหกศูนย์ กับการเข้าไปดูดฝุ่นใต้เตียงนะครับ ผมมีเตียงที่มีช่องว่างด้านล่างแบบนี้ แล้วไม่ได้ทำความสะอาดมา เจ็ดถึงแปด ปีเลยนะครับ เข้าใจว่านานมากๆ คราวนี้ก็เลยต้องการที่จะดูดฝุ่น ผมจะเอา PetVac มาวิ่งนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมทำความสะอาดไปแล้ว เนื่องจากว่าตรงเนี้ยฝุ่นมันเยอะมาก แล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผมว่า PetVac ไม่น่าจะดูดได้ ผมก็เลยทำความสะอาดไปหนึ่งรอบแล้วครับ ตอนนี้สะอาดแล้วเหลือแค่ฝุ่นเล็กนะครับ ผมกวาดออกมาจากใต้เตียงนะครับ ทั้งหมดนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ประมาณสองรอบ ฝุ่นเยอะๆ ตอนนี้ก็เหลือเท่านี้นะครับ กวาดออกมาก็จะสามารถที่จะรีดออกมาได้หมดเลยนะครับ สังเกตดูบริเวณนี้นะครับ เนี่ยที่ผมกวาดมา กวาดมาก็จะมารวมกันตรงกลางนะครับ ออกมาหมดเลย ใต้เตียงทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างยาวมากแบบนี้เลย ผมทำความสะอาดจนเหลือแค่ฝุ่นเล็กๆ คราวนี้ก็จะเอา PetVac เข้าไปวิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า PetVac เขาทำความสะอาดได้ดีแค่ไหน ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากกับ PetVac สามหกศูนย์ ราคา สี่พัน กว่าบาท แล้วอเนกประสงค์มากๆครับ ราคานี้ใช้ให้เต็มที่เลยนะครับ จริงๆผมก็รีวิวไปเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะ maintain ไปเยอะเหมือนกัน ตั้งแต่รีวิวคลิปแรกจนถึงตอนนี้ยังใช้งานได้ดีปกติ มีเปลี่ยนไส้กรอง เอช อี พี เอ ไปน่าจะ สี่ถึงห้า รอบแล้วครับ แล้วก็ซื้อมาอีก เก้า ชิ้นรอเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องห่วง ผมยืนยันว่าใช้งานได้ดีคุ้มค่าดีนะครับ สำหรับตัวนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเริ่มเข้าใต้เตียงเลยครับ กดสตาร์ทนะครับ ดูว่าจะเข้าได้ไหม เข้าไปแล้วครับ โอเค เข้าไปสุดเลย อ่า สังเกตดูครับ หมดแล้วครับ สุดแล้ว อ่ะ มาตรงนี้แล้วครับ โอ้โห เลอะเทอะออกมาเลยนะครับ ไม่เป็นไร ทำความสะอาดได้ ไปแล้วครับ สังเกตดูว่าเขาก็ไปเรื่อยๆของเขานะครับ ปล่อยให้เป็นออโต้เลย ทำงานเองอัตโนมัติ เราเคลียร์พื้นที่ให้เขาวิ่งแค่นั้นเอง สามารถทำงานได้ดี ราคานี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มครับ สี่พัน แล้วได้ประสิทธิภาพแบบนี้ เขาก็ไปเรื่อยๆครับ สามารถที่จะทำความสะอาดขอบไปเรื่อยๆได้นะครับ แบบนี้เลย ทำความสะอาดขอบ แปรงเขายาวพอสมควร โอ้เลอะเทอะฝุ่นเต็มเลยครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทำงานได้ปกติ เช็ดฝุ่นสักหน่อยเดี๋ยวเขาวิ่งออกมาเดี๋ยวผมจะเช็ดฝุ่นสักนิด โอ้โห เลอะเทอะออกมาเลยครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมจะทำความสะอาดโดยไม้กวาด แปรงกวาดเนี่ยครับ ค่อนข้างเลอะกว่านี้ ตอนนี้ก็ ผมทำความสะอาดไปแล้วหนึ่งรอบโดยแปรงกวาดฝุ่นออก ก็จะเหลือแค่หยากไย่ตรงนี้ครับ พวกนี้ก็เช็ดให้เขาหน่อยนะครับ เซ็นเซอร์จะได้ทำงานปกติ เอาฝุ่นตรงนี้ออก โอเค เช็ดด้วยมือนี่แหละ แล้วก็ไปต่อ มาดูด้านข้างบ้างครับ เขาก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ไปทุกพื้นที่ก็ปล่อยให้เขาไป ผมมีเตียงอยู่สองชิ้นความสูงเท่ากัน แต่ว่าเป็นคนละชนิดนะครับ พื้นด้านนี้ก็จะเป็นโล่งๆหน่อย แต่พื้นด้านนู้นก็จะแคบๆ เนื่องจากเป็นเตียงหนังคนละชุดนะครับ สังเกตดู PetVac วิ่งไปได้หมดเลย ก็ปล่อยเข้าไปครับ แค่นี้ก็ถือว่าสบายใจละ ปล่อยให้เขาทำงานไปเต็มที่ครับ ส่วนการทำความสะอาดก็ตามปกติของเครื่องเลย ปัดฝุ่นออก เคาะฝุ่นออก แล้วก็ทำความสะอาดแปรงปัด แค่นี้ก็จบแล้วครับ ถือว่าฟินนะ โอเคมากๆ กับ PetVac สามหกศูนย์ ถ้าเกิดท่านใดสนใจลองเข้าไปดูโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ลองสอบถามทางร้านเขา ลองโปรโมชั่นช่วงเลขเบิ้ล จะได้ถูกกว่านี้อีกนะครับ โอเค ออกมาแล้วก็ปล่อยเข้าไป เข้าไปอีกฝั่งนึงครับ อ่า โอเค เข้าได้หมดเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นตู้อีเกีย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเตียงครับ อ่า เข้าไปได้ ถือว่า perfect ปล่อยเข้าไป PetVac ถือว่าไว้ใจได้ในราคาถูกคุ้มค่าดี สำหรับคลิปนี้ก็เอาตัวอย่างมาให้ชมครับ แล้วก็ยืนยันว่าเขาทำงานได้แต่ปัดฝุ่นให้เขานิดนึงก็พอนะครับ ก็ปล่อยเข้าไป ถือว่างานผมเสร็จละ รอทำความสะอาดนะครับ คลิปนี้ก็มาเท่านี้ ท่านใดที่สนใจ PetVac แล้วก็ต้องการชมคลิปอย่างอื่นก็เข้าไปชมในช่อง YouTube ได้ ผมมีเรื่องต่างๆของ PetVac ทำไว้ให้หมดแล้ว ทั้งการทำความสะอาด การรีวิว การ maintenance แล้วก็ในรูปแบบต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ